มีชื่อเข้าชิง
อืม
รับรางวัล Thailand Social Award น้องอะไม่รู้เรื่องหรอก แต่พ่ออะมีปมไง
น้องเบียเป็นน้องเบียเป็นเหมือนพ่อ
โอเค เป็นอะไรอะ
ผม
เป็นปม สวยไหมพี่สวยไหม
คนไหนคนไหนสวย
คนนี้สวย คนสวย คนสวย
คนนั้นก็มีคนนั้นก็สวย
ปีนี้บ้านเราก็ โอ๊ยตายแล้วเราเราควรจะจบตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
น้องพี
ขอบคุณค่ะ Thank you คุณ Thank you เอ้า เอ้าคุกกี้หายไปไหนอ่ะพ่อพ่อช่วยหน่อยมามีมามีช่วยด้วยอยู่นี่เอง
บีม ออย Channel
ซีซั่นหก
สวัสดีค่ะ
นี่กล้องอยู่ทางนี้สิ
สวัสดีค่ะ
โอเค
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Beam Oil Channel นะคะ
วันนี้เราทำอะไร
วันนี้เราก็คืออยู่บ้านว่างๆ เดี๋ยวจะไปจิบชากับสามีก็เลยแต่งหน้า
ไม่ใช่จะบ้าเหรอ วันนี้เราไปรับรางวัล
มีชื่อเข้าชิง รับรางวัล
อืม
Thailand Social Award นะคะ ครั้งที่ สิบสาม ในสาขาของ Family แหละ
จริงๆเราเข้าไปแบบเพื่อป้องกันตำแหน่งนะวันเนี้ย
ใช่ไหม ป้องกันตำแหน่ง
นี่ เป็นไง <laughs> ดูหน้า <laughs> ดูหน้าคน แพ็กหน้าแบบไปต้องไปแบบเจอหลายด้อม
แต่ต้องมาดู finish look ของเราวันนี้ก่อน จะพลาดไม่ได้เลยก็คือชูการ์ลิปกลอสนะคะ นี่เป็นสีอัยวาแล้วก็สีอัญญานะคะ เดี๋ยวลิต้าจะผสมสีให้ทุกคนดูกันนะคะ มันต้องจีบปากจีบคอด้วย
จะหมดแล้วเนาะ
เออ
ขายดีนะคะ เห็นไหมใช้จริงใช้จริง
ขายดียัง <laughs>
สีส้มนี่คือสีชื่อว่า
อัญญาค่ะ
เออเออสีอัญญา สีอัญญาดูสดใสเนาะเอาสีส้มทาข้างนอกนะคะ
ดูปากหนาอวบขึ้นมาเลย
สวยจริงไม่จกตา
นี่นอกจากแต่งหน้าทำผมเลิศถ่ายคลิปก็เลิศนี
นะ สว่ยสวยมากเห็นไหมล่ะ
ดูมุมนี้ เหมือนอายุสักยี่สิบ โอ้โห อวยตัวเอง
นะคะ
อ่ะ ผู้ชายก็คือแต่งหน้าทำผมไปนะจ๊ะ โอ้จะเอาเสาไปอยู่แล้ว <laughs> โถนะโบ กลัวพ่อพ่อจอดรถไม่ได้ สนุกไหมนะโบไปรับ อ้าวทำไมน้องพีนั่งข้างหน้า <laughs> สวัสดีค่ะพี่ยัง
สวัสดีค่ะ
นี่น่ารักจังเลยลูกชาย
ว้าวสวยจัง
มามีแต่งหน้าใครแต่งหน้าให้มามีนะ
พี่ลิต้าเหรอ
ใช่
สนุก
นั่งข้างหน้าได้เหรอน้องพีฮะเราเป็นเด็กเนี่ย
ไปเร็วลูก
คาดเบลหรือเปล่า
ใช่น้องพีไม่ขยับเลยแบบนี้นั่งเรียบร้อยมาก
จริงเหรอ
คุณพ่อสวัสดีค่ะป้าเดือน งานดีกว่าพี่เดือนเห็นป้าเดือน
น้องพีเดี๋ยววันนี้ป้าเอ็มบอกว่าให้ป้าเดือนทำผมให้น้องพีด้วยนะน้องพีทำผมเท่ๆแล้วก็ใส่สูทไปเดินพรมแดงกับหมามีกับพ่อพ่อโอเคไหม
Thank you คุณเทกี เดี๋ยวพี่จะใส่อะไรเข้าไปในนี้
เอาเงินน้องในกระปุกน้องพีแล้วกัน โอ้โหโอ้โหทำผมแล้วนะ พิธีทำผมหล่อๆโอเคไหม
น้องไปไหม
น้องไปด้วย
น้องจะไปดูพิธีเหรอ
น้องไปด้วยน้องไปเดินด้วยลูก
จะได้ไม่ต้องแบบอันนี้เยอะ
ไม่ร้อนค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้
พิธีอันนั้นมันร้อนนะหนูอย่าไปจับนะลูก
อันนี้ไม่ร้อน
เอองั้นหวีหวีไม่ร้อนลูก
ปลากระป๋อง
โอ้โหอาจารย์เข้ามาเก็บเองด้วยเสร็จแล้วเขาอาจารย์มาเก็บด้วยนะ เป็นไร
มาอิ่ม
ปากเลอะปะเนี่ยวันเนี้ย ไม่เลอะเลยนะโอ้โหนี่กินเรียบร้อยมากนี่
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าจับให้พ่อพ่อบอกว่าห้ามเปิดเหม่งน้อง ใช่ไหม น้องไม่ชอบเปิดเหม่งใช่ไหมลูก
ใช่
น้องอะไม่รู้เรื่องหรอกแต่พ่ออะมีปมไงพ่อก็ไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนกัน
น้องพี่อยากเป็นน้องพี่อยากเป็นเหมือนพ่อ
โอเคเป็นอะไรอะ
ปม
เป็นปม <laughs> รู้เหรอปมอะไรอะ รู้ไหม พ่อพ่อมีปมอะไร
ไม่รู้ ยังไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ยังไม่รู้เลยแต่อยากเป็นแล้ว
ว้าว จะหล่อไหมเนี่ย หล่อไหม
ไม่อยากเอาหล่ออยากเอาเท่ๆ
โอเคเท่ๆเลยบอกป้าเดือนเท่ๆเลยนะโอเคไหม
น้องไม่อยากเอาน่ากลัวผมด้วย
เอาอะไรน่ากลัวผมไม่มีหรอกใครเขาทำผมน่ากลัวกันอะ
จะได้มีคนวิ่งหนีจากน้องพี่
ใครจะวิ่งหนี
เราให้เขาวิ่งหนีหนูทำไมเขาต้องวิ่งเข้าหาดิ วิ่งน่ารักขนาดนี้ไม่มีใครวิ่งหนีหรอก
วิ่งหนีนะโบวิ่งหนีคนนึง
เย้
นั่งดีเลย
เย้เย้เย้อ่ะอ่ะ
วันนี้เราไปทำอะไร
อ่ะอ่ะ
ไหนบอกคุณคุณผู้ชมซิวันนี้ไปทำอะไร
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปอ่ะอ่ะอ่ะเหรอ
เพลงนี้ป้าเดินชอบมากเลยมันร้องว่าไงนะ
อ่ะอ่ะ
กิ๊บเป็นจระเข้อันนี้เป็นอะไรหรอ
เป็นชาไม้ตูด
เป็นอะไรนะ
เป็นชาไม้ตูด
โอ้ไม่รู้เรื่องพี่ว่าทำผมไหมคะ ไม่ทำเหรอทำไมอ่ะวันนี้เราจะไปไหนคะไอวา นี่มันใครล่ะเนี่ย จองกุก
พี่
Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday พอแล้วลูกเดี๋ยวมันเกินแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
หลับตาด้วยครับหลับตาด้วย โอเค
ว้า
โอ้อย่างเท่อะ
เท่แต่แต่แกกินเหม็น
ไม่เหม็นหอมมาก
หายยัง
อ่ะออกมา
ไอ้บาก็ทำเหรอ ลูกสาวก็ทำด้วยเหรอ
ให้เก็บลูกผม นี่นี่มองกระจกลูกคะมองกระจก เออ มองกระจกไม่ต้องมอง เออ สวยๆนะ
มือมาแล้ว มือมาแล้ว
นี่ค่ะเราพี่เป็นพิการเหรอค่ะเราพี่เป็นเล็กเนี่ย
ขาน้องพี่เป็นพิการเหรอทำไมขาน้องพี่มันเล็กเนี่ย
เขาเรียกว่ากางเกงยีนขาเดฟ นี่ไงใส่เหมือนพ่อเลยพ่อก็พ่อก็ขาเล็กเนี่ยพ่อก็เล็กเห็นปะ พ่อก็เล็กเหมือนกันเนี่ยเอออย่าทำแบบนี้ลูก เดี๋ยวหัวเละหมด
ไม่ก็บอก ไม่เงินขาชุดฉิว
เอาสีดำเอาสีดำมาแหละพี่พี่
อยากปี
โอ้โหอย่าให้ป้าปุ๊กด้วย
ว้าวพี่ที เออเสื้อเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน
มามามาหวีผมป้าปุ๊กก่อน
แล้ว อัญญาจะได้ไหมเนี่ย
ไอวาไอวาส่องกระจก
น่าจะได้นะ
ไอวาส่องกระจก นี่ไอวาดูในกระจกสิเห็นตัวเองไหม
ดูไม่ยอมดูเลย
ว้าวสวยจังเลย
ทำเลยทำเลยพี่เดือนทำเลยพี่พี่หาย
พี่หายไปไหนเนี่ย
สวยจังนะเราอะนะฮะ ไหนไหนก่อนก่อนกันทีซิก่อนกันทีซิลูก
โอ้โห
ตาอัญญาแล้ว
มีม้วนข้างหลังด้วยนะ
อยู่ในทุกขั้นตอน
น้องพีน้องพีเสิร์ฟ
อันนี้อะไรดีกว่าพี่จะเล่นกับไอ้อัญญาด้วย
มองกระจกมองกระจก
สวยไหมคะ
เธอนี่ก่อนเธอเธออ่านเธออ่านหนังสือเธออ่านหนังสือก่อน
พี่พี่หลบหน่อยสิลูกเดี๋ยวน้องสะดุด เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สวยยังส่องกระจก
ส่องกระจกก่อนสวยยัง
ไหนโพสท่าด้วยโพสท่าโพสท่าไง ไปหมุนตัวให้พ่อดูซิสวยยัง
โอ้ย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  กลับมายืนที่เดิม ที่ที่รถติด
แล้วผมที่ป้าเดือนทำไว้ให้มันหลุด
เรียบร้อยแล้วค่ะ หูมนุษย์หมดแล้วค่ะ
เราลงแล้วได้ไหม
เดี๋ยวรอป้าปุ๊ก
อะไรลูกรอป้าปุ๊กมาก่อนพี่เป็นไงบ้าง ไปหานะโบ แต่ละคน
สวยปีนเก่งจริงเลยแล้วลูกอะฮะ
พี่ว่าไม่ปีนเขาพี่ว่าไม่ปีนอัญญาอยากปีนมาไหม
แต่ว่าเดี๋ยวจับลูกเปลี่ยนเสื้อเลยดีกว่า
มาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ความวุ่นวายกำลังจะเริ่ม อัญญา
โอ้สวยจังเลยผมอะ ยุ่งไปหมดแล้วแตกเป็นเส้นเลย
ผมสวยจังเลย
พ่อถ่ายไว้ได้ไหมถ่ายนี้ได้ไหม
นี่ เก่งเกินไป
พี่ก็ถ่ายกับพ่อด้วยได้ไหม
อย่าเอาเท้าไปทับอย่างนั้นเดี๋ยวรองเท้าดำนะ
ชุดคุณหนูมาก
ไปไหนกันนะลูก
ตามเขาไป
ข้างหน้ามีอะไรครับ
พี่ดีกับแม่เอง
เออเรามีห้องของเรา ขอบคุณครับ
ก่อนนะร้อนเนาะ
โอเค
พี่เอ็มเลยให้ให้เดินพรมแดงให้เสร็จแล้วเราไปกินข้าวแล้ว
โอเค
ค่อยขึ้นมาตอนทุ่มหนึ่ง
ได้ครับ
พี่ทีมานั่งกับพ่อไหม
อุ้ยเดี๋ยวข้างนอกเจอสัตว์ประหลาดเลยนะ
มาโพสสวยๆกันโพสสวยๆกัน
สวยๆก่อนไปเราไปถ่ายรูปก่อน
โอ้
ไปถ่ายรูปกับพี่ทีพี่ที
มาเอาวาเอาวามาจุงมือแบบนี้ด้วยมาลูก
เออหล่อมากพี่มองกล้องมองกล้อง
อ่ะไอ้วาไอ้วาเร็ว
ไอ้วางไงวะ
โอ้โหอย่างใด
ไอวาไอวามาหาพ่อหน่อยค่ะ
ไอวาไอวามาจุงมือพ่อหน่อย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมามีจะให้น้องพีกับพี่ทีขอบคุณพี่ๆในคอนะ
Thank you คุณเทกี
สวัสดีครับโทษทีนะวันนี้วุ่นวายมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ
เราไม่คิดว่าเราจะมีเรียก ambulance ให้พ่อ
ambulance เลยเหรอ
มีจะเรียก ambulance ให้พ่อเลย โอ้พระเจ้าจอร์จ
มันมีไม่ได้แก้ที่ว่า
เดี๋ยวบ๊ายบายได้นะ
อุ้ยอุ้ยพี่ทีถึงก่อนเลยเหรอ
มีบันไดเลื่อนขาจะใหญ่คราวนี้
เราอยู่บนบันไดเลื่อนต้องห้ามกระโดดลูก
โอ้โห คือกินข้าวนะคะพักกินข้าว น่ากินจังเลยมันคืออะไรข้างบนมันคืออะไร
เห็นเรือไหมเรือ นู่นนู่นทางนู้นค่ะ
โอ้ยตายแล้วคนเต็มเรือเลย
ไปค่ะพร้อมไหมคะลูก พร้อม
ผม
ปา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 
พี่พาเรานั่งข้างล่างเลยลูกเราจะได้ไม่รบกวนคนอื่น
จีจ้าโจ
ขอบคุณอยากขอบคุณบิว
รองเท้าลูก
บิวเป็นคน
รองเท้าโลน
โออีครับ ยินดีด้วยกับโออีนะฮะมาเลยเชิญรับรางวัลบนเวทีครับ และ finalist ที่ไม่เห็นกัน
เรารู้จักเหรอ มามาค่ะ
สามคนเลยเหรอ สวยกี่คน สวยกี่คน สวยกี่คนคะ คนไหนสวยชี้ให้แบบนี้ดูสิอ๋อ คนนู้นเหรอ
สวยไหมพี่สวยไหม
คนไหนคนไหนสวย
ไม่รู้
พี่สวยไหม คนสวย คนสวย
คนไหนนับที่กี่คน
คนไหนสวยนะ ทุกคนเลยเหรอ
สวยๆกับกล้อง
อ๋ออย่างอย่างนี้อย่างนี้แปลว่าสวยกว่าทุกคน
สวยทุกคนเลย
รับบนเวทีกับ finalist ของเราขอเสียงปรบมือกับน้องๆบนเวทีด้วยครับ
ตบมือตบมือ
ยินดีด้วยอีกครั้งครับ Best Creator Performance on Social Media คุณเรนคนดีคนเดิมครับรางวัลที่
อันนี้หมูแดงของจริงหรือหมูแดงของเล่น
ของเล่นสิลูก ของจริงจะมาได้ไง
เชื่อว่า ได้เตรียมคำพูดอะไรมากล่าวกับทุกคนในวันนี้นะฮะ
ไม่จริงค่ะเรามีไว้ มาหมดเลย
มาหมดเลยรู้จักเหรอ
ใครมาหมดเลย
เชิญถ่ายภาพตรงกลางได้เลยนะฮะ
ดูสิเขามาหมดเลยขาดคนหนึ่ง
รู้จักพี่ตูนเหรอลูกอ๋ออันนี้พี่ตูนเขาไม่ได้มาเนี่ย
พี่ตูนติดภารกิจไม่สามารถมาได้
พี่ตูนคือใคร
ใคร
วงที่
พี่ตูนหนูรู้จักเหรอพี่ตูนคือใคร
คุณนักร้อง
คุณนักร้อง
ก็ ขอ
เขาร้องเพลงอะไร
เอฟ ซี ของเราแล้วก็
แต่จริงๆเขาร้อง Seven Day หรอ
ใช่เขาไม่ได้ร้องใช่ไหม
ไม่ได้ร้อง Seven Day
ใช่ไม่ได้ร้องอันนั้นจองกุก
ขอบคุณมากครับ
เขาบอกว่าคนนี้สวย คนนี้อะไรนะ
คนนี้สวยเขาบอก
พี่คนนี้สวย
คนนี้ใครพี่เขาชื่ออะไร
ยังไม่รู้ชื่อเขา
ซาติส
ใครพี่ติ๊กซาติสค่ะ ก็ขอบคุณทาง Thailand
ลูกลูกชายคนที่สองฉัน
เป็นปีที่สองแล้วที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ
ชื่อเขาสะกดอะไรก่อน
ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะขอบคุณพี่อ
S ก่อน
ขอบคุณคุณดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณ
ชอบ
เอ่อทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลย เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำงานกันหนัก
เดี๋ยวต้องตบมือให้พี่เขาเลยนะ
ตรงนี้ได้เหรอคะ
ขอบคุณนะฮะ
พี่สวยไหม
สองคนนี้ก็ใช่ย่อย คอนเทนต์ก็ฉ่ำนะฮะ ยินดีด้วยมากๆครับ
สวยค่ะ
สวยไหม
ทุกคอนเทนต์
สวย
เพราะว่าเสื้อเขาในเสื้อเขามี glitter
อ๋อหนูชอบ glitter เหรออ๋อมี glitter แล้วสวยเลยใช่ไหมแต่วันนี้มันมีไม่มี glitter อ่ะ มันมีสวยไหม
ไม่เป็นไรมามีมามีก็มีลิปสติกอยู่
Thailand Social Awards เดินทางกันต่อครับทุกท่านใครที่รับชมผ่านทางไลฟ์คนไหนคนที่สองหรือคนที่สาม
คนนั้นก็สวย
พี่อะไร
เราไปกันต่อที่สาขา Parenting and
ที่เขาเริ่มจาก S ก่อน
ผู้เข้าชิงได้แก่ beamoil Family แฟมรินครับ
มาละ
กายฮารุ Family Little Monster และ Na and Man Channel ครับ ผู้ชนะได้แก่
รูปเรา
beamoil Family มาเองครับวันนี้ หลังๆมากันครบเลยฮะ
โอ้ย
ป้าเอ็มฮะ มากันครบฮะจ้าเอ๋มาเร็วมาเร็วมาเร็วคุณหล่อมากวันนี้ เยี่ยมมาก ตรงกลางเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ โตแล้วสวัสดีค่ะ เชิญเลยครับ เยี่ยมมากน่ารักสุดๆครับครอบครัวนี้ เออชูขึ้นมา เยี่ยมครับ ขอบคุณครับเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ พี่จีน้องพี
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณด้วยนะครับที่มา โอเคโอเคลูก ที่มอบรางวัลนี้ให้กับบ้านเรานะครับผม จริงๆปีก่อนหน้านี้เนี่ย เราคาดหวังว่าเราอยาก เราอยากจะมารับด้วยตัวเองอยู่แล้วปีก่อนหน้านี้ก็เคยได้มาสองครั้งแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่มีโอกาสได้มาเพราะว่าติดธุระทุกครั้งเลยคนที่อยากจะมาที่สุดก็คือคนนี้ครับผมแล้วก็เป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้ ครอบครัวผมสมบูรณ์มากในวันนี้นะครับ ขอบคุณแม่ทิพย์มากๆนะครับที่ทำให้ บ้านเราเป็นที่รักเป็นที่เป็นที่ เขาเรียกอะไรอะ ที่เอ็นดูนะครับ
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกเสียงโหวตนะคะก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็ แล้วก็ปีนี้บ้านเราก็ โอ้ยตายแล้วเราเราควรจะจบตอนนี้
น้องทีอยากพูดอะไรไหมครับ
ขอบคุณค่ะ Thank you for taking
นายอา
สนุกไหมลูก
บี ที แบร์ตัน
กลับแล้วกลับแล้วลูกไป
และลง
กลับบ้านครับ
ผู้ชนะได้แก่ ยินดีด้วยกับลงทุนแมนครับจำกัดมหาชนครับ
ไปหนูจะเอาอะไรลูก
ยังไม่อยากกลับบ้าน
ไปเดินเล่นข้างนอก
น้องพี่เขารักรางวัลมากเลยนะเขาเดินเขาเดินกอด
ทำไมทำไมทำไมไม่สะดุดบ่อย
เพราะหนูเหยียบ
น้องพีหนูชอบรางวัลมากเลยเนาะ
อ่ะ
ปล่อยจอย
สองสามน้องพีเรา
โชว์รางวัลหน่อย เมื่อกี้อยู่บนเวทีอาจจะไม่ได้พูดอะไรหรอกเพราะว่าตื่นเต้นด้วยแล้วก็วุ่นวายใช่
เวทีเพราะว่าเราแหละ
วันนี้เราก็อยากจะพูดขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้
ขยับขยับขยับ
ทำให้บ้านเราแบบ ได้รับรางวัลนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดแล้วก็รักและเอ็นดูบ้านเราเป็นอย่างดีนะขอบคุณมากๆเลยทุกคน
แล้วก็ที่สำคัญนะคะขอบคุณ Thailand Social Awards ด้วยนะคะปีนี้บ้านเราก็ได้เป็นปีที่สามแล้วรู้สึกดีใจมากๆเลย
ไหนอ่ะอัญญา อัญญายิ้มหวานหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
น้องพี่เดี๋ยวลิฟต์ดูดนะ
ขอบคุณด้วยนะ เออ หนักไหมหนักค่ะหนักค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you
Thank you Thank you for taking
โซเชียลมากโซเชียลมาก
เป็นคนติดโซเชียล
Thank you คุณเทกี้ Thank you คุณเทกี้
โอ้โหพี่ธีทำไมนะ
พี่ธีแข็งแรงด้วยแล้วพี่ยกได้ นี่นะ
โอ้โหมือเดียวด้วย
ไม่แข็งแรงไม่ก็เลยยก ว้าวไดโนเสาร์
ดูสิ เรามีสามอันเลยเห็นไหม ชิง เราเอามาวางก่อนเดี๋ยวให้มามีจัด โอเค
ให้ปีหน้ายังคะ
ไม่กล้าคิด
ไม่กล้าคิดเลยจริง
ได้มาแค่นี้ก็ถือว่า โฟกมาก
ๆไหนน้องพีมีดอกไม้อะไรไหนโชว์พ่อหน่อย
ดอกไม้เงินเหมือนกัน
ร้องไห้ไม่หยุด
ร้องไห้ไม่หยุด ก่อนจบเทปนี้นะครับสนับสนุนโดย เลอเดสติน คุกกี้ประจำบ้านของคุณ มี product หลายอย่างมากนะครับผมแปะตะกร้าไว้ให้แล้ว สั่งได้เลย วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ติดตาม Beam Oil Channel จนจบคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่หน้านะ บ๊ายบาย
ดีกว่าจะเจออันนี้ทีแรกของน้องพี่ ว้าว